กรณีที่มีโดรนขนาดใหญ่ตกที่จังหวัดสุรินทร์บ้านกงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เมื่อคืนเวลา 5 ทุ่มที่ผ่านมา โดยตอนแรกชาวบ้านสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโดรนของฝั่งกัมพูชาที่ออกมาลาดตระเวน และบินสอดแนมบริเวณประเทศไทยนั่นเอง ล่าสุดผลการตรวจสอบกองทัพบกออกมายอมรับแล้วเป็นบินโดรนของไทยนั่นเอง เครื่องบินตัวนี้นะครับเพิ่งนำเข้ามาจากประเทศจีนนั่นเอง เป็นโดรนบินตรวจการ สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงสุดอยู่ที่ 6,500 เมตร ซึ่งทางกองทัพบกได้ออกมาแจ้งแล้วเป็นการบินตรวจการ และทดสอบระบบสมรรถภาพของโดรนนั่นเอง เนื่องด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยทำให้มีการลงจอดของโดรนอย่างฉุกเฉิน ซึ่งเรื่องนี้สร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่จำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดกองทัพบกออกมาชี้แจงแล้ว เป็นโดรนอากาศยานไร้คนขับของกองทัพบกเอง วอนพี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกจนเกินไป หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ